สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาเล่นน้ำสงกรานต์ที่งานวัดแหลมนะ เดี๋ยวเราดูสมาชิกกันก่อนว่ามีใครบ้าง ไป
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปค่ะ
พี่ป๊อปนะคะ เป็นพี่สาวพี่แป้ง ส่วนนุ่น
ชายแกคนเดิมครับ
คุณย่าพาพี่แป้งไปไหน
อยู่นี่ค่ะ ร้อนน่ะ
เราจะไปไหนพี่แป้ง
เราจะไปเล่นสงกรานต์วัดแหลมกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังออกเดินทางค่ะ
วันนี้เราก็ไม่มีใครมานะ มียำโลกับพี่แพร แล้วก็พี่เทนนางเป็ดเรานะคะ หมีหมีหมีไปเที่ยวไหนไม่รู้ อ้าว ด่านแรกนะครับ ด่านแรก เรียบร้อย เต้นเต้นสดชื่นไหม เข้าหู ขอบคุณค่ะ เออเราผ่านมาประมาณสองสามด่านแล้ว
จะเมาจัดเดินใส่กับแก๊งดีเจเปิดเพลงตึ๊ดตึ๊ดแตนไฟปึ๊บปั๊บวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแปรใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีน
โอ้เต็มเต็ม โอ้ โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น โอ้ยเข้าหูเต็มเต็มเลย อืม โอ้ โดนโดนน้ำอะไรกันอ่ะ ฮะโดนน้ำอะไรสิไทย
ครับ
น้ำเย็นป่ะ
โอ้ย สั่นเลยครับ
สันสันเจอน้ำเย็นเต็มเต็ม เจออีกหนึ่งด่าน โดนทาแป้งกันไป คุณค่ะ โอ้โดนน้ำเย็นอีกแล้ว มีสะดุ้งมีสะดุ้งโดนน้ำเย็นจ้า
นี่ทุกคนข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านู่น
นี่ไงผ่านมาแล้ ว
ดูก่อนดูก่อน
ถามคุณย่าสนุกไหมคะคุณย่า
สนุกค่ะ
แต่น้ำมันเย็นไปหน่อย
เล่นกันเองซะแล้วคุณรู้สึกยังไงครับที่มาเล่นตอนนี้
หนาวแล้วค่ะ น้ำเย็น
ยังไม่ไป ยังไม่ไปถึงด่านใหญ่เลย
ใช่ ยังไม่ถึงไหนเลยนะหนาวแล้ว
เราควรซื้อน้ำแข็งมาใช้
เราก็หนาวด้วยสิคะ
ใช่ เอาคุณรู้สึกยังไงครับ
อ่ะ ถ้าผมนะ โดนสาดน้ำเย็นรู้สึกเหมือนอยู่ในเทือกเขาเอเวอเรสต์
ส่วนผมก็ ไม่รู้เหมือนกันรอคนข้างหน้ามาก่อนเดี๋ยวเราต้องจัดการเขาให้ได้นะทุกคน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ
เสียงเพลงหรือเสียงคุณ
เสียงผมเนี่ยแหละ
อ๋อ
ย่าครับรู้สึกยังไงครับหนาวไหมครับ
สึกยังสบายสบายอยู่
รู้สึกยังไงครับ
ร้อนค่ะแดดร้อนมากเลยมีหมวกแล้วก็มีแว่นครบสูตรเลยค่ะ หันไปดูพี่แป้งดิ
คุณทำอะไรอ่ะ
เทน้ำอยู่แต่รถโค้งอะหก
บ๊ายบาย อีกหนึ่งด่านมา โอ้ ไป เอ อ่าอีกหนึ่งด่านจ้า ไปเลย เล่นแถวนี้ก็พอมั้งพี่แป้งไม่ต้องไปด่านใหญ่แล้ว แค่นี้ก็เปียกแล้วเนี่ย
น้ำมันก็มีนิดเดียวสู้ใครได้
อีกประมาณห้านาทีแล้วก็สู่เข้าสู่งานอ่า วัดแหลมนะทุกคน
งานอะไร
งานวัดแหลม
งานสงกรานต์
งานสงกรานต์โน งานสงกรานต์
งานในวัดแหลมไง
เอองานวัดแหลมสงกรานต์ ด่านนี้อย่าอยู่นะน้ำเย็นน้ำเย็น โดนยิง โดนยิงไป โอ้ มาเป็นคันรถเลย ค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ โอ้ คุณย่า เป็นไรคะ หนาวเหรอ โดนน้ำเย็นเหรอ น้ำเย็นเหลือเกิน แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวนะ โอ้ น้ำเย็นมั่งอะไรมั่งก็ว่าไปเอา โอ้ น้ำเย็นไม่สู้นะ ยกมือเลยยกมือโบก bye bye เลยไม่เอาแล้ว เป็นไงเต้น โดนน้ำเย็นเหรอลูก
ค่ะ น้ำที่เขาสอดมา
เอา
เย็บเลย
เจอน้ำแข็งใช่ป่ะ แต่ย่าลำแล้ว อ่ะพี่ป๊อปเต้นเป็นเพื่อนย่าเร็ว โอ้โห หนูจ๋า หนูจ๋า มีอีกไหม โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้เลยด่านนี้ เย็นอีกแล้วน้ำแข็ง อามองไม่เห็นนะเนี่ยอาถ่ายถ่ายไปมองไม่เห็นนะเนี่ย ทำไมเต้โดนโดนคนเดียวเลยเหรอ
เขาสร้างศัตรูเยอะ เขาสร้างศัตรูเยอะก่อนหน้านี้หน้าหัวเลยครับ เฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร
มาเลย เข้าปาก
กายเจอเพื่อนเหรอ
ครับ
ตกใจนึกว่าเป็นไร นึกว่ามีเรื่องแล้ว
ตามทางนี่เรียกร้องทั้งทางเลยค่ะ tintin tintin Channel อย่างงี้ ชายกายแล้วพี่แป้คุกกี้นะคะ
คุณปุกกี้ อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย โอ้โหน้ำเย็นอ่ะ
มีโล่
โอ้ โอ้ อันนี้โลกปิดไม่ทันแล้วโลก
โล่ตกไหม
โลโลทะลุ โอ้เขาเล่นน้ำเย็นอย่าไปท้าเขาสิ เอาเขาผ่านมาอยู่เมื่อกี้เย็นเจี๊ยบเลย โลโลพัด
มีโล่มีโล่
โลโล โลคู่อยู่ เออ แรงอีกแรงอีก
เอาให้หมด
เอาอีกเอาอีกเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณยาย โอ้ยน้ำเย็นมาจากไหน
เร็วเร็วเร็วเอ้ย เออ เอาพอแล้วพอแล้วเออ เอาไปขอบคุณค่ะ น้ำเย็น สดชื่น
วันนี้สงกรานต์วัดแหลมพวกเราสนุกมากใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น้ำเย็นน้ำร้อนเราเจอหมดอุ้ย พอยัง พอ